สวัสดีค่ะ คุณครูนะคะ ชื่อว่าคุณครูอาทิชาหลอดศิลป์หรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูไอซ์นะคะ วันนี้นะคะครูไอซ์ก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ บางคนนะคะอาจจะรู้แล้วนะคะว่าอาหารหลักห้าหมู่ในแต่ละหมู่มีอะไรบ้าง แต่บางคนนะคะก็อาจจะยังไม่ทราบว่าแล้วในแต่ละหมู่ให้คุณค่าทางโภชนาการด้านอาหารยังไงบ้าง งั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับอาหารแต่ละหมู่พร้อมทั้งประโยชน์ของอาหารกันเลยค่ะ โดยเรามาเริ่มจากหมู่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งหมู่ที่หนึ่งก็จะเป็นโปรตีนค่ะ โดยโปรตีนนะคะก็จะมีคุณประโยชน์ด้านการเป็นอาหารเสริมให้แก่ร่างกายค่ะ แหล่งอาหารของโปรตีนนะคะ ก็จะได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ปลาหรือว่าวัว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีไข่นม ถั่วเมล็ดแห้ง แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วค่ะ อย่างเช่นเต้าหู้ค่ะ ซึ่งหน้าที่ของหมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็อวัยวะต่างๆ ช่วยให้ร่างกายนะคะ ผลิตเอนไซม์ฮอร์โมน แล้วก็แอนติบอดีค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานสำรองเมื่อต้องการนะคะ หมู่ที่สองนะคะก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะนักเรียน ซึ่งคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะเป็นแหล่งอาหารที่ให้พลังงานค่ะ แหล่งอาหารของคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะมีข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ขนมปัง แล้วก็ธัญพืชต่างๆค่ะ ในส่วนของหน้าที่นะคะก็จะเป็นการให้พลังงานหลักแก่ร่างกาย ช่วยให้สมองและระบบประสาทนะคะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็สำรองพลังงานในรูปแบบของไกลโคเจนในตับและกล้ามเนื้อค่ะ ต่อกันด้วยหมู่ที่สามนะคะ หมู่ที่สามก็จะเป็นวิตามินแล้วก็เกลือแร่จากผักค่ะ จะเป็นอาหารควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะ แหล่งอาหารของหมู่ที่สามนะคะ ก็จะได้แก่ผักใบเขียวอย่างเช่นคะน้าตำลึง ผักบุ้ง ผักเหลืองแดงอะค่ะ ประมาณแครอทฟักทอง หรือว่าผักที่มีรสชาติเปรี้ยว อย่างเช่นมะเขือเทศหรือว่าพริกหวานค่ะในส่วนของหน้าที่นะคะก็จะช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้เป็นปกติ แล้วก็มีใยอาหารช่วยระบบขับถ่าย ป้องกันท้องผูก แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง อย่างเช่นเบาหวาน แล้วก็โรคหัวใจค่ะ หมู่ที่สี่นะคะก็จะเป็นวิตามินจากผลไม้ ซึ่งจะช่วยให้การควบคุมของร่างกาย แล้วก็ช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ แหล่งอาหารนะคะก็จะมีส้ม ฝรั่ง มะม่วง แอปเปิ้ล กล้วย องุ่น มะละกอ ก็คือผลไม้ต่างๆเลยค่ะ หน้าที่นะคะก็จะเป็นเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ ช่วยในการดูดซึมดูดซึมธาตุเหล็ก แล้วก็แร่ธาตุต่างๆค่ะ และมีใยอาหารนะคะ ซึ่งช่วยระบบขับถ่ายได้ดีเลยค่ะ และหมู่สุดท้ายนะคะก็คือหมู่ที่ ห้า หมู่ที่ ห้า นะคะก็จะเป็นไขมันค่ะ ซึ่งจะเป็นอาหารที่ใช้พลังงานแล้วก็ช่วยดูดดูดซึมวิตามินค่ะ แหล่งอาหารนะคะก็จะเป็นประเภทน้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก หรือว่าไขมันจากสัตว์ กะทิ เนย ถั่วต่างๆค่ะ หน้าที่นะคะก็จะให้พลังงานสูงกว่าคาร์โบไฮเดรตและก็โปรตีนค่ะ ช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ ซึ่งได้แก่วิตามิน A D E แล้วก็ K ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ฮอร์โมน และยังป้องกันอวัยวะภายในจากการกระแทกด้วยค่ะ เมื่อเราทราบเกี่ยวกับอาหารหลัก ห้า หมู่แล้วนะคะ ว่าแต่ละหมู่มีอะไรบ้าง แล้วก็ให้คุณค่าทางโภชนาการยังไง หลังจากนี้เราก็มาทราบหลักการกินอาหารให้สมดุลกันดีกว่าค่ะ โดยหนึ่งนะคะ เราควรกินให้ครบ ห้า หมู่ ซึ่ง ห้า หมู่นี้นะคะ เราต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมค่ะสองนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการกินไขมันแล้วก็น้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปค่ะสามนะคะก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะสี่นะคะกินผักและผลไม้เป็นประจำค่ะ ก็คือกินบ่อยๆเป็น ชีวิตประจำวันเลยค่ะ ส่วนห้านะคะก็คือนอกจากว่าเราจะรับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ในแต่ละวันแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะออกกำลังกายควบคู่กับการรับประทานอาหารที่เหมาะสมด้วยค่ะ หากร่างกายของเรานะคะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอหรือว่าไม่สมดุลนะคะ อาจส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพ อย่างเช่นภูมิคุ้มกันต่ำ พลังงานไม่เพียงพอ หรือเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ